มาชม บุรีรัมย์นะครับเบิร์ดบอยปะทะปีศาจหลวงพี่ป้างนะครับเหลี่ยมนี้เสิร์ฟ แปรล่างข้ามฟรีนะครับ
เบิร์ดบอยได้แต้ม สิบสาม
เฮ้ย
เหลือป้าปีศาจตะกร้อได้แต้ม
ใครเอามานะให้มันมาให้ใหม่ดิ เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวจะแจ้งสกอร์ให้ทราบตอนนี้ไม่ได้ยินชัดเจนนะครับ นะครับสี่ต่อสองใช่ไหมครับ นะครับเสิร์ฟมาครับ ปีศาจ เฮ้ยเฮ้ยโอ้กักกันครับมองหน้าหลวงพี่ครับไม่พอใจเอาเตะใส่หน้าไหมโอ้โหเรียบร้อยครับ ลูกทำต้องบอกว่า ลูกหนัก อยู่ที่ฝั่งโน้นนะครับความคมนะครับ แปรข้ามฟรีนะครับ เอาสองต่อสองครับขออภัยครับขานแต้มผิดนะครับขออภัยนะครับสองต่อสองเสียงไม่ชัดเจนนะครับผมนึกว่าสี่สองต่อสองใช่ไหม สองต่อสองแต้มนะครับเกมนี้อ่าเกมนี้ถอดโปรเมน้ำลายออกนะครับ วันนั้นคู่กับปีศาจแพ้นะครับ วันนี้ก็เลยเอาหลวงพี่ป้างมาแทนเมน้ำลายนะครับเหลี่ยมนี้ เอาครับหลังจากเมน้ำลายกับปีศาจแพ้ไป ปีศาจบอกว่าเอาหลวงพี่มานะครับ ยังยังยัง ผมยังไม่ไม่เห็นนะครับ เอาครับมาชมเบิร์ดนางรองเสียบอยบุรีรัมย์ สวัสดีอายุคนเก่านะครับ ยังเสมอเสิร์ฟ สองต่อสามครับเสิร์ฟมา ปีศาจหลวงพี่ปีศาจอาดเกี่ยวโอ้เกี่ยวเฉยครับเบิร์ด เตะโอ ลูกนี้ เกี่ยวได้นะครับบอยบุรีรัมย์ โอเบิร์ตนางรองเสิร์ฟดีนะครับ โอ้ติดเกี่ยวครับเตะ ตายครับ สี่ต่อสามนะครับ โอ้ลูกนี้ครับไม่ถึงครับล้นครับเตะใส่หน้าไหมเตะใส่หน้าไหม เรียบร้อยครับ เจอของหนัก เอาครับ ห้าต่อสามใช่ไหมปีศาจยกไกลแล้วครับตรงนี้อัดไปโอ้เบิร์ด ต่อครับกระทืบครับโอ้สอนมวยครับ ตายแล้วครับ หกต่อสามนะครับ เอาครับปีศาจกับหลวงพี่ป้างทำท่าจะสู้ไม่ได้
เอาเว็บนี้นี่หว่า ที่ติดต่อผมอยู่ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับ
อ้อยร้อยเอ็ดยังไม่เตะนะครับ ไม่รู้เตะตอนไหน
คู่ต่อไปคู่ต่อไป
คู่ต่อไปครับเขาบอกว่าคู่ต่อไป
เหลี่ยมที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้นะครับ ไปเหลี่ยมสองสองนะครับเสิร์ฟแต่ล่างข้าม แต้มสี่ต่อหกครับฝั่งทางด้านเหลือเฟือปีศาจเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
สี่ต่อหกนะครับปีศาจตามหลังอยู่สองแต้มครับ
เบิร์ดรับลูกแรกสวยครับ
เบิร์ด
เบิร์ดยกมาเสียบอยซันแบ็ก
บอยเตะโอ้โหหลวงพี่ตองตัวงอเป็นกุ้งนะครับ สงสารหลวงพี่จังครับ
ซ้ายเหมือนกันด้วย
เอาครับมานะครับถ้าผ่านคู่เบิร์ดบอยได้ถือว่าเก่ง
เบิร์ดบุรีรัมย์เป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ
เก่งถ้าผ่านไม่ได้ผมก็
หกต่อสี่ครับ
ว่า
หลวงพี่ป้าง
ไม่เก่ง
โป่ง
โอ้โห
โมงดีครับ ไม่รู้จะมงไปไหนไม่มีผม
เตะไปครับเอา
เสิร์ฟไปเบิร์ดเปิดสวยครับ
เตะครับ รอเตะแล้วครับ
ยกมาเสียบอยเตะโอ้โหถือว่าแกยกได้ดีครับ
โอ้โหขาขวา
นี่
พี่แกเป็นขาเดียวนะครับขา
ลูกสวนของเสียบอยนี่ก็คือซันแบ็กครับ
ขา แกจะเอาขาซ้ายรับอย่างเดียว จกฝาแดง
เบิร์ดเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
ชาละวันพลัดทิน
เหลือเฟือรับแรกสวยครับยกมาหลวงพี่มง
รักใครรักจริง อ่าครับหลวงพี่ครับ นี่ครับหัวแกดีนะครับ
โอ้โหหัวแกดีครับ
<laughs> หัวแกดีใครจะไปรับถามหน่อยดิ อ่าครับ
สี่ต่อหกครับ
สี่ต่อหกเข้มสายโกงเป็นโปรโมเตอร์เอ้ยไม่ใช่เป็นกุนซือฝั่งนี้
เหลือเฟือเสิร์ฟไป เบิร์ดยกสวยโดนเกี่ยวครับหลวงพี่
เอาติดเกี่ยวครับติดเกี่ยว
หลวงพี่ยกสวยงามโอ้หลวงพี่ยก
เอายกลูกนี้ล้น <laughs> เดี๋ยวพี่ป้างยกล้นครับ
เตะไหมเอาเหลือเฟือเกี่ยวได้ครับทำไงเหลือเฟือ
เตะโอ้ติดเกี่ยวปีศาจเกี่ยวครับเอาครับหยอดครับ
หยอดโอ้หยอดไปเลยครับจะเบิร์ดเตะได้
ต่อหน้าต่อตาเห็น ใส่หน้าไหม
เสียบอยเตะที่รถเกี่ยวโอ้ไม่อยู่แล้วครับ
เตะเกี่ยวโอ้ไม่ทันนะครับ
นี่แหละครับตีหัวเรียก
หลวงพี่ใส่ยางรัดผมแก้ปวดยัง
ครับชาละวันนี้ก็เจอเหลี่ยมนี้มาทั้งชีวิตครับหัวแรกตีนมาตลอดครับ
เออมันแก้ปวดได้ยางรัดผมถามถามหน่อยสิ รัดไม่ได้แก้ปวดคุณต้องกินยาดิยาพารายาแก้ปวดดิ
ไม่เขาเขาไม่รู้จะออกตัวยังไง
โอ้ต้องเอายาพาราดิแก้ปวดบ้าหรือเปล่าเอาครับมาชม
เสิร์ฟมาหลวงพี่เปิดสวยครับ เหลือเฟือยกสวย
ลูกนี้เอ้ยเฮ้ย
หลวงพี่สองขาป่าโดนเกี่ยว
ไปปาดไป <laughs> เรียบร้อยเอาไปเขาเอามาได้นะครับแต่ว่า
เอ้าโอ้จะเบิร์ด
เขาเอากลับมาแล้วหลวงพี่ป้างเอาคืนไม่ได้
แม่หลวงพี่อุตส่าห์
<laughs> หลวงพี่
อุตส่าห์โดดป่า เจ็ดต่อสี่ครับ
เจ็ดตัวสิทธิ์ครับยังไงผมก็จะแอบเชียร์ฝั่งนี้อยู่นะครับ
เบิร์ดเปิดเปิดมาครับหลวงพี่เปิดสวยครับ
ครับต้อง
เหลือเฟือยกสวย
แอบเชียร์หลวงหลวงพี่นะครับ
โป่งได้ดีครับเนี่ยครับค่าหัวนี่ไม่เกี่ยวครับ
แกเหลี่ยมดีแกเหลี่ยมดี นะครับสี่ต่อเจ็ดนะครับ
สี่ต่อเจ็ดครับ
ครับ เหลี่ยมนี้ต้องบอกว่า
เหลือเฟือปีศาจเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
โอกาสชนะน้อยมาก
เปิดเปิดข้ามหัวไปแต่เบิร์ดเปิดสวย
น้อยมาก
เบิร์ดยกมาสวยครับ
ครับยกไกลแล้วครับติดเกี่ยว
เอาโดนเกี่ยวครับหลวงพี่เป็นฝ่ายยกเหลือเฟือต้องข้ามแล้วครับ
ครับหลวงพี่ ยกไกลครับเอาหยอดครับเขาเห็นครับ
เหลือเฟือปาดยอด เอายังอยู่ครับยังไม่เสียครับเอ
เอาครับไม่ตายครับข้ามฟรีนะค้รับเหลี่ยมนี้
ยทำไงครับเหลือเฟือครับ
ขาขาลูกเก่งครับโอ้โห
ยังอยู่เอาแล้วครับ วันนี้หลวงพี่กับเหลือเฟือออกเต็มครับวันนี้ครับ ลงสนามไป
ไหนดีวะ
ห้าสามดีกว่าถ้าคนลองนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนลอง
ถ้าคนลองห้าสามดีกว่า
เหรอห้าสามดีกว่าเหรอ
เบิร์ดเปิดสวยครับยกมาอย่างนี้เอาล้นครับเหลือเฟือลากเองแล้วครับแต้มหรือเปล่า
ลองหกร้อยได้พันใช่ไหม แล้วสามสองอ่ะ หกร้อยได้เก้า
เอ้ยยังอยู่
อ๋อห้าสาม
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่หลวงพี่ยก
เอาไหมคนละครึ่ง ครูกล้องลอง
ปีศาจโอ้โหปีศาจข้ามหลังเท้าครับสวยงามครับ
ฮะ ครูกล้อง ฮะ ฮะ
ออยลอยจูบเตะคู่หนัง
ครูครูกล้องไม่ได้สามไปฮะสามผมเดียวหาค่าเบียร์
สาม
จบสามร้อยจบ งั้นไม่ลองนะ
เออไม่ไม่ไม่เป็นไรครับ
เตะเฮ้ยสวนไม่ได้สวนหัวไม่ได้เป็นงงเอาเอา <laughs> ได้ไหม ไม่ได้นะสวนหัวนะ
ไม่ได้ครับไม่ได้
ไม่ได้นะ
ไม่ได้เพราะว่าอันตรายเดี๋ยวกระโดดเอาหัวโมก เขาเสียบเหมือนพี่ไก่แจ้ทำไง
<laughs> เหลี่ยมนี้คือสวนได้ทุกกรณีกรรมการขานแล้ว
เหลือเฟือเปิดยกให้หลวงพี่ตีหัว
แจ้งกติกาเฮ้ย
โอ้หลวงพี่เพื่อไม่เป็นเอา
เอาเบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดนางรองนิ่งมากครับ
บุรีรัมย์ทำไง
เรียบร้อยเฮ้ย
โอ้โห
ตายครับแตกครับไม่แตกก็โนนะ
พี่เหลือเฟือไม่แสดงหนังเลยครับพี่เสียเรือ
สองช็อตนะครับ
พี่เหลือเฟือหันอีกเนี่ย
เจ็บนะครับ
ต้องเตะคู่ต่อไปนะครับ เหลือเฟือยก โมงเอาโดนเกี่ยวครับ
เอาติดเกี่ยวครับเกี่ยวบอยบุรีรัมย์เบิร์ดนางรองเตะโอ้ยติดเขา
เบิร์ดยก เอาเหลือเฟือยังเกี่ยวได้ครับหลวงพี่
ติดเขาครับเต็มๆครับหลวงพี่เฮ้ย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 
ปาดโอ้
ไม่ผ่าน
ปาดทำไมครับหลวงพี่ครับ
แกจะไปปาดทำไมเตะแต่หน้าเออ
โอ้หลวงพี่
<laughs> แกจะไปปาดทำไม ไม่ผ่านนะครับลูกปาด
ออยเตเลียมออยเตเดียวกับ
ลูกปาดทรง
กล้องครับ
ทรงพลัง
ออยลอยจูบเดียวกับกล้องครับ เก้าต่อหกครับ
เก้าต่อหกครับสู้ต่อไปครับ
เบิร์ดติดมาครับหลวงพี่
หลวงพี่ครับยกแล้วครับ
เปิด เหลือเฟือข้ามครับ อือปาดได้ดีครับ เก้าหกต่อเก้าครับหลวงพี่เป็นฝ่ายเสิร์ฟ
ครับหกต่อเก้า
หลวงพี่เสิร์ฟไป
เปิดไปครับ
เบิร์ดเปิดสวยครับ เบิร์ดยกมาสวยงามครับ
โอ้ฝั่งนู้นลูกทำเด็ดขาดกว่านะครับฝั่งบุรีรัมย์นะครับ
โอ้เหลือเฟือเกี่ยวไม่ได้ครับ
เก้าต่อหกครับ
เก้าต่อหกครับหลวงพี่เปิดลูกแรกสวยยกไปเหลือเฟือปาดโอ้ติดเข่าครับ
ติดเข่าเบิร์ดนางรองครับ
โอ้โหอย่างนี้ก็เสร็จสิครับ หลวงพี่ขามมาดีแล้ว
ครับ เฮ้ยไม่ตายนะครับโอ้โห
คุยกับทางเพื่อนกันดูเดี๋ยวก็ได้ข่าว
ลองติดต่อ ทาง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 อื่นนะครับเพราะว่า แอดมินไม่ส่งเสริมการพนัน
เบิร์ด
นะครับ
โอ้โหเสียบอยหยอดสบายครับลูกนี้ครับ
หยอด เทพโยไปไหนแล้วครับพี่ไก่แจ้เทพโยไปแล้วครับไปสหรัฐอเมริกาแล้วครับ บินด่วนแล้วครับ เสพมา
หลวงพี่ป้างเปิดลูกแรกไม่ดีเท่าไหร่แต่ยังยกสวยโดนเกี่ยวหรือเปล่า
เอาครับลูกนี้ โอ้ตายเน็ตออก
โอ้ลูกถูกเน็ตออกครับ
สวยแล้วครับ เออจับได้ไหม
เออ
ตะกร้อนน่ะ ทักทายเบสบางนา
นี่พูดจากประสบการณ์จริงเลยใช่ไหม
<laughs> เบสบางนาคนรักตะกร้อนะครับเบสบางนาวรากรสุขสวัสดิ์
วันหนึ่งมันเตะเป็นยี่สิบเซตเลย
อ๋อตอนนี้บ้านอยู่กี่หมูอ่ะ
ใช่ใช่
<laughs>
อาทิตย์ที่แล้วผมก็เจออยู่
เตะโอ้ยติดเจียวครับเจอสวน
เอาสวนครับ โอ้เบิร์ดยังเกี่ยวไว้ได้
โอ้เบิร์ดวิ่งหน้าตั้งเลยครับเบิร์ด
เสียบอยเตะไหม
บอยบุรีรัมย์
โอ้โหไม่อยู่แล้วครับ
<laughs> ใครใครเอาใครอ่านเหลี่ยมอ๋อปีศาจมันเมาวันนั้นมันเมาเห็นอยู่มันจีบเหลี่ยมอยู่มันโทรจีบเหลี่ยมอยู่สู้ไม่ได้ครับสู้ไม่ได้ขนาดเมน้ำลายก็ยังสู้ไม่ได้
สิบเอ็ดต่อหกครับ
เมเมแทนป้างยังสู้ไม่ได้ไม่ต้องไปคิดอะไรหรอกครับคิดแค่นั้นพอ
เบิร์ดจุดปุ๊มาเหลือเฟือเปิดให้หลวงพี่ป้างยก
นะครับคือฝั่งนั้น
หลวงพี่ป้างยกห่างครับโดนเกี่ยวหรือเปล่า
นั้นเขาเตะขาดไงเขาเตะขาดไง
โดนเกี่ยวดีครับอย่างนี้จะเหลือหรือเปล่า
ยกมาเขาเตะหายครับมันนะครับโอ้ติดเจียวติดเจียวเอาครับ
เหลือเอาโดนเกี่ยวได้ครับ หลวงพี่ยกห่างอยู่
โอ้โห
โอ
เลิก้เลย
เหลือเฟือนิ่งมากครับ
คือความเด็ดขาดมันอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ถ้ามันอยู่
เหลือเฟือเป็นฝ่ายเสิร์ฟเสิร์ฟหยอดมาเสียบอยเปิดสวยครับ
ถ้ามันอยู่มันต้องมาไอเขาแบ่งให้มันไง เตะใส่หน้าเตะใส่หน้าดิ
เบิร์ดยกสวยครับ
โอ้ สู้ไม่ได้สู้ได้อะไรแต่ก็
สิบเอ็ดต่อหก
สิบเอ็ดต่อหกนะครับ
เหลือเฟือเปิดสวยครับหลวงพี่ยกหลวงพี่ยกค่อนข้างห่างครับ
โอ้ลูกนี้
โอ้โหเสียบอยเกือบเกี่ยวได้ครับ
ติดขาเสียบอยเดินไม่อยู่ ไม่รอดนะครับเสียจ้อนอ่าคือให้ข้ามฟรีเลยมาแทนหลวงพี่นี่เหลือแต่เกิบเนาะ
ใช่
<laughs> เหลือแต่เกิบเสียจ้อนมาแทนหลวงนี่ก็ คือเหลือแต่เกิบอ่ะเข้ามาดิเข้ามาก็ตายหมู่นะคิดว่านะเพราะว่าแต่ฝั่งนู้นเขาจะเตะหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
ตายหมู่เลยละ ใช่
เขากลัวเสกสรรนะแล้วก็พอเสกสรรไปยืนก็อีกเป็นเรื่องหนึ่งใช่เออ
ยิ่งถ้าเสิร์ฟเสก ถ้าปาเตี้ยเสิร์ฟคนเดียวอาจจะได้เตะนะ
เออ
ถ้าเสกสรรไม่เสิร์ฟ
บอกก่อนเลยครับไม่มีพลิกคู่นี้
ต้องฉีกทุกๆสิบนาทีครับนั่งข้างๆกันครับ
ครับ รอรอเตะโดนหน้าอย่างเดียวครับ
หลวงพี่ยกไปเหลือเฟือ
เฮ้ยมาแล้วครับ
สวยงามครับเอาละครับไล่มาเป็นเจ็ดต่อสิบเอ็ดครับ
ผู้กำจัดปลวกครับ รู้จักผู้กำจัดปลวกไหม
ต่อสิบเอ็ดครับ
อ่าเจ็ดต่อสิบเอ็ดครับอ่าครับเบิร์ดนางรองยกมาบอยบุรีรัมย์โอ้ติดเขาครับเฮ้ยเฮ้ยมาดูมาดูมาดูไม่ตายครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหลือเฟือเสิร์ฟไปเสียบอยเปิดสวย เบิร์ดยกมา เตะมาเอาเหลือเฟือเกี่ยวได้เก็บได้หรือเปล่าเหลือเฟือ โอ้โหเกือบลงค้รับนิดเดียวครับ
โอ ลูกนี้ออก เอาครับมาแล้วครับมาสองแต้มติดๆนะครับพี่สากับหลวงพี่ป้าง
เตะขันกระเก่งไล่มาเป็นแปดต่อสิบเอ็ดครับ
นะ
อย่าลืมนะบุรีรัมย์ก็พลิกแพ้มาแล้วนะรอบหนึ่งนะไม่แน่นะ
เอาครับ แปดต่อสิบนะครับ
เปิดไปเสียบอยเปิดสวยครับ
เบิร์ด ยกมาบอยบุบุรีรัมย์โอ้ย
เอา
ติดเกี่ยวโอ้ยสวยแล้วครับ
ขาด้านบนครับ
โอ้โดนหลังคาด้านบนนะครับไปโดนหลังคาก่อนนะครับไม่งั้นก็ได้
แหมเกี่ยวอยู่แล้วนะครับ
ได้นะครับ
แหมเกี่ยวได้นะครับลูกขึ้นตรงๆนะครับ
โอ้เสียดายครับช็อตนี้ติดหลังคาด้านบนนะครับติดโครงเหล็ก
ลำเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับสิบเอ็ดต่อแปด
ทักทายจินกรนะครับจันนอก
เหลือเฟือเปิดซ้ายสวยครับต้องลากเองครับ
เปิดเฮ้ยจะลากครับมาดู
ปาดไปโอ้ยเกือบติดเข่าเสียบอยเหมือนกันครับ
โอ้โห เอาปีศาจสู้แล้วครับกับหลวงพี่
เอาแล้วครับถ้าปีศาจกับหลวงพี่ออกเตะ แปดต่อสิบเอ็ดครับเหลือเฟือปีศาจเสิร์ฟไป
แปดต่อสิบเอ็ด เบิร์ดนางรองโอ้โหหลังเท้าเฉยครับ
โอ้โหยก เอาหลวงพี่เกี่ยวได้ไหม
โอ้หลวงพี่เกี่ยวครับ
หลวงพี่ยกสวยงาม
ปีศาจ โอ้โห
เก้าต่อสิบเอ็ดครับเอาแล้วครับเฮกันทั้งสนามครับ
ลูกนี้ เอาละครับ เก้า เก้าต่ออะไร
เก้าต่อสิบเอ็ด
เก้าต่อสิบเอ็ดขออภัยครับเก้าต่อสิบเอ็ด เอาครับจะพลิกหรือเปล่าครับบุรีรัมย์พลิกแพ้ไปแล้วใช่ไหมเซตแรก
ใช่ ที่ครับก็เลย คือคนที่กำลังอนาคตจะติดทีมชาติอาจจะไม่เตะก็ได้นะครับ
เอาครับ เก้าต่อสิบเอ็ดครับ โอ้ลูกนี้ครับ
ผมว่าน่าจะเป็นมุมนี้มากกว่า
ติดเข่าครับเอาแล้วครับ
เอ้าเหลือเฟือเกี่ยวได้อีกแล้วครับหลวงพี่ยกมา
เอาครับลูกนี้ครับโอ้มาแล้วครับขาลองครับ
เอาแล้วครับได้สิบต่อสิบเอ็ดครับ
ขาลองมาแล้วครับขาลองขาแดนครับมาแล้ว เอาแล้วครับจะพลิกแพ้หรืออีกหรือเปล่าครับค่ายบุรีรัมย์ค่ายขุนป่าอ่าขุนโจรมวยป่า
เอาแล้วครับ ทางด้านบุรีรัมย์ครับตอนนี้สามแต้มครับ
เอาครับสี่หมื่นบาท สิบต่อสิบเอ็ดเปิด
เจอไป
เบิร์ดนางรองเปิดหลังเท้าดีนะครับ
เบิร์ดเปิดหลังเท้าได้ครับยกมา
เอาครับ
โอ้โหลูกนี้เหลือเฟือเกี่ยวไว้ได้ครับ
โอ้โห ดอกนี้ เตะหายนะครับ มันท้ายเกมนะครับ
สิบเอ็ดต่อสิบครับ
สิบเอ็ดต่อสิบโอ้โหพลิกหัวเน็ตครับเรียบ้ร้อยครับ
แหมมา โอ เจ้าเบิร์ดครับ
โอ้แต้มสำคัญนะครับ
ขึ้นแท่นแล้วครับเจ้าเบิร์ดครับ
ส่งให้ปีศาจลงหลุมแน่นอนช็อตนี้ โอ้เสิร์ฟดีจริงๆนะครับเบิร์ดนางรอง
แต่มารยาเซียน ตอนนี้ราคาหุ้นขึ้นขึ้นลงลง
ครับแบตร้อยครั้งที่หนึ่ง
ใช่ครับโอกาสที่น้องเก่งจะติดทีมชาติมีค่อนข้างสูงครับ สองต่อสิบครับ
สิบสองต่อสิบ
เสิร์ฟมาหลวงพี่เปิดสวยครับ
หลวงพี่ ยกปีศาจ
ยกมาเหลือเฟือป่าสวยงามครับ
โอ้โห ยังอยู่
แหมยังล็อกไว้ได้ครับ
ยังไม่ตายนะครับ
เอ่อพูดถึงข่าวเลยครับแต่ว่าทางบุรีรัมย์ขึ้นแท่นแล้วครับเข้าวัดแล้วครับ
มาต้องบอกว่าดูเดือด ท้ายเกม สิบ
สิบต่อสิบสองครับเหลือเฟือปีศาจเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
ต่อสิบสองนะครับ เสิร์ฟ
เสิร์ฟข้ามไปเสียบอยเปิดสวยครับ
ไปครับ เอาครับ เบิร์ดบอยครับ โอ้ยเกี่ยวครับ
เอาแล้วครับเกี่ยวหลังเท้าได้ครับหลวงพี่
เกี่ยวหลังเท้าครับหลวงพี่
หัว
ตีเกี่ยวครับโอ้โห มาแล้วครับเอาแล้วครับ มาอีกแต้มนะครับสิบเอ็ดต่อสิบสองนะครับเอาแล้วครับบุรีรัมย์ครับ
โอเคครับ
จะแพ้เป็นเซตที่สองหรือเปล่าครับพลิกแพ้อีกหรือเปล่าครับบุรีรัมย์
สิบเอ็ดต่อสิบสองครับเหลือเฟือปีศาจ
ครับสิบเอ็ดต่อสิบสองนะครับ
เปิดไปไหน
เปิดไปครับ
เปิดมาเจะเบิร์ดเปิดลูกแรกสวยครับ
เบิร์ด ยกมา
ยกมา
เอาแล้วครับลูกนี้ โอ้โหตีเสมอเรียบร้อยนะครับสิบสองต่อสิบสองนะครับ
สวย
เสี่ยบอยบุรีรัมย์มาพลาดลูกสำคัญนะครับ
เอาแล้วครับตอนนี้แต้มอยู่ที่สิบสองเท่าครับ
พุทธวัฒน์บอกว่าไอด้าพระรามสามชัดเจนครับ อ่าครับตีเสมอเรียบร้อยครับโอกาสทองเป็นของปีศาจตะกร้อกับหลวงพี่ป้างนะครับ สิบสองต่อสิบสองใครจะคว้าเงินรางวัล สี่หมื่น บาท
คู่นี้ก็
ไป
เดี๋ยวรอ
กินขนม
บอยกับก็
เอาครับ
เอาลูกนี้
ลูกเดียวเกมนะครับ
Happy birthday to
เกมไม่เกมนะครับปีศาจนะครับสิบสองต่อสิบสอง สี่หมื่น บาทครับ
ไปเสียบอยเปิดได้ครับ
เปิดครับ
เบิร์ดทำไงเบิร์ดยกมาข้างทาง
ครับ มาลูกนี้เตะเอาเกี่ยวครับ เกี่ยวครับ
เหลือเฟือให้คำตอบ
เกมไหมเกมครับ ปีศาจพลิกชนะนะครับโอ้โห ทำได้ครับปีศาจทำได้นะครับกับหลวงพี่ป้างนะครับ บุรีรัมย์แพ้เฉยนะครับโอ้ต้องบอก <laughs> เออเข้มสายโกงครับ ตายครับ